สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน เรามาวางแผนเทรดทองคำกันนะครับ เมื่อวานนี้ราคาวิ่งค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างผันผวนนะ ตอนเช้าวิ่งขึ้น ตอนกลางคืนวิ่งลงนะครับทำให้ ไอ้แท่งเทียนใน time frame day เนี่ยมันเริ่ม ทิ้งไส้ลงมาแล้วก็เป็นแท่งแดง แต่ถ้านับเฉพาะแค่แท่ง แท่งเทียนของเขาอย่างเดียวเนี่ยมัน มันก็ยังไม่ได้บ่งบอกว่า เขาจะพักตัวเนาะ เพราะว่า คือการลงมาปิดของเขาเนี่ยยังไม่เกินครึ่งหนึ่งของ แท่งเขียวนะครับ แต่ว่า มันมีไส้ ซึ่งไส้เนี่ยมันก็ครึ่งครึ่งอ่ะ ครึ่งครึ่งของแท่งเทียนอ่ะนะครับ ต้องอาศัยแท่งเทียนวันนี้แหละนะ ซึ่งเขาก็เปิด ลงมา เรียกว่าอะไรปิด ลงมาไม่ได้ปิดหรอกจะไม่ปิดเนาะ แต่ว่าลงมาเนี่ยทำท่าจะต่ำกว่าแท่งเขียวแท่งนี้ ถ้าวันนี้นะครับ แท่ง <coughs> แท่งวันนี้เขาปิด ลงมาเป็นแดง มีไส้ด้านบนอย่างนี้เนาะ แล้วก็มาเคลียร์ liquidity ที่แถว สามหนึ่ง เก้าสาม เนี่ย มันก็มีโอกาสที่รูปแบบ ทั้ง สาม แท่งเทียนเนี้ยมันจะเป็นรูปแบบการพักตัวนะครับ หรือว่ากลับตัวลงชั่วคราวนะ เราต้องดูแท่งเทียนของวันนี้ประกอบด้วยนะครับ แต่ว่า ในรายนาทีเนี่ยเขาเริ่ม เสียทรงแล้วนะครับ แต่รายชั่วโมงเนี่ยเขายังไม่เสียทรงนะเลยเราเราค่อยๆแกะไปดูเรื่อยๆนะครับ อ่ะ นี้เราดูแท่งเทียน day นะ ว่าวันนี้เขาจะปิดยังไงนะครับ แท่งเทียน สี่ ชั่วโมงนะ <coughs> โครงสร้างราคาของเขายังไม่ได้เสียทรงนะครับ เนื่องจากว่าเขายังไม่ได้หลุด low ที่เป็น low สำคัญตรงนี้เนาะ อ่ะ ยังไม่ได้จุด low เลย นี่ low สำคัญตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ ถ้าสมมุติว่าเขาลงมานะครับ มีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะลงมาเคลียร์ liquidity ที่ใต้ inducement สามสองแปดสี่ ได้ แล้วก็อาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปนะ อันนี้ เราต้องดูเพราะว่า คือตอนที่เขาแรลลี่ขึ้นมาเนี่ย เขาไม่ได้สร้าง inducement หรือว่า swing ไว้เลย เขามีแค่ ตรงนี้ swing นี้เราก็ขึ้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะ rebound หรือว่าขึ้นต่อเนี่ย มีโอกาสที่เขาจะ ลากลงมา เคลียร์ liquidity ใต้นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย rebound กลับขึ้นไป ส่วน rebound ขึ้นไปแล้วจะ break high หรือเปล่า อันนี้ยังไม่รู้นะ เราต้องไปติดตามดู ทีนี้ถ้าเราดู ไอตัว Sto ที่มันลากเลื้อยมาตั้งนานเนี่ยนะครับ ประกอบกัน ถ้าตอนที่เขา oversold อืม นะ oversold ปุ๊บ มันแน่นอนแหละ ราคามันควรจะยก low แน่นอน แต่จะหลุด low ตรงนี้หรือเปล่า เราก็ยังไม่รู้นะ แต่มีโอกาสเป็นไปได้ว่าตอนที่เขา oversold สมมุติสมมติ อันนี้เราตั้งสมมติฐานไว้ก่อนนะครับว่าถ้าสมมุติเขามาถึงแนวอาจจะเป็นแนวพวก fair value gap ตรงนี้ใต้ inducement นะเป็น fair value gap นะครับ ที่ราคาเท่าไหร่ สามสิบสองถึงหกสิบเก้า โห กว้างมาก ๆ เลย สาม สอง สาม สอง ถึง สาม สอง หก เก้า อ่าโห กว้าง สามสิบ กว่าเหรียญนะครับ คือ <coughs> มันก็มีโอกาสเป็นไปได้แหละที่ราคาเขาจะลงมาต่ำกว่า inducement มาหา fair value gap ถ้าเขามีพวก confirmation พวก pattern กลับตัวเนี่ย เราค่อย buy กลับขึ้นไปนะครับ เราค่อย buy กลับขึ้นไป แต่ถ้าไม่มี confirmation ผมแนะนำว่าอย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่ง buy นะ เพราะว่า momentum sell เนี่ย หมายถึงว่าการเทของเขาเนี่ยนะครับ มีคนที่ buy ขึ้นมาจากต่ำๆใช่ไหม แล้วเขาถึงเป้าเขาก็ขายทำกำไรนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแรงเทขายทำกำไรออกมาเรื่อยๆนะครับอืมนะถ้าไม่มี confirmation ในแนวรับก็อย่าเพิ่งไปรับนะครับ สู้เราเด้ง sell ใน time frame รายนาทียังดีกว่านะครับอ่ะไปดูที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงอ่ะสี่ชั่วโมงนี้เห็นแนวทางแล้วเนาะก็ไปดู time frame หนึ่ง ชั่วโมงต่อ time frame หนึ่ง ชั่วโมง <coughs> เขาลงมาจนถึง order block ที่เราตีกันไว้เมื่อวานนะครับ ลงมาแรงเลยแหละนะเมื่อเช้ามีการทำ gap ลงมาด้วย แต่เขาขึ้นไปปิด gap แล้ว ก็คือเขาลงมาใช้ order block ปุ๊บเขาก็ rebound กลับขึ้นไปนะครับ ทีนี้ถามว่าไอ้ตอนที่เขา rebound เนี่ยนะครับ Sto เนี่ยเขา oversold ราคายก low ก็คือ Sto oversold ค้างดีดนั่นเองนะครับ แต่ค่าแต่ว่าเขาดีดเนี่ยเขายังไม่ overbought ผมคิดว่าถ้าเขาขึ้นมา rebound ต่อเนาะสมมุติว่ายังไม่ยังไม่หลุด low เนาะ rebound ต่อขึ้นไปเนี่ย ตอนที่เขา overbought เป็นไปได้ว่าเขาจะไม่ผ่าน high นะเขาจะไม่ผ่าน high ตรงนี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะลงมาหลุด low ได้นะ เพราะว่า low นี้ สามสองแปดสี่ สามสองแปดสาม เนี่ยมันเป็น inducement ของ time frame สี่ ชั่วโมงนะ เพื่อนๆลองดูเนาะ inducement ของ time frame สี่ ชั่วโมงคือ สามสองแปดสี่ นะตอนนี้เขาไม่หลุด แต่ถ้าเขาถ้าเขา Rebound ขึ้นไปไม่ผ่าน high จนกระทั่ง Sto มัน overbought นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้ว่าเขาจะลงมา หลุด low สามสองแปดสี่ ก็คือ inducement ของ time frame สี่ ชั่วโมงได้ แต่ทีนี้ มันจะ เด้งขึ้นไปก่อน หรือว่าจะลงไปเลยนี้เดี๋ยวเพื่อนๆลองติดตามดูแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะลุ้น ถ้าเป็นผมผมอยากให้เขาเด้งขึ้นไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไป sell ข้างบนนะครับ อืม นะทีนี้ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ยังไม่มี ยังไม่มี มุมมองในการเทรดนะ เพราะว่า มัน มันเด้งไปแล้วอะนะ ผมทำคลิป อ่าสิบโมงใช่ไหม มันเด้งไปแล้วนะครับ ถ้าจะ buy เนี่ยมันมันต้อง buy ไปแล้วเนาะตอนนี้มันไม่น่า buy แล้วแหละนะครับ มันไม่น่า buy ยกเว้นว่าเพื่อนๆไปย่อยดูใน time frame เล็กเออมันมี pattern กับตัวนี้ค่อย buy แล้วกันนะ ไปดูที่ time frame สิบห้าทีสิ มีมุมมองไหม time frame สิบห้าทีเขาเป็น ขาลงนะ หมายถึงว่าเขาเริ่ม เป็นขาลงกับตัว ก็คือมี change of character แล้วดูกรอบเขาสิ กรอบการเทรดเขา กว้างเป็นระดับ เกือบจะเกือบนะ เกือบจะ สองร้อย เหรียญนะครับ เราต้องเล่นด้วยความระมัดระวัง โอเค เขาลงมา ทำไมเขาถึง rebound ก็อาจจะเป็นจากแนวรับใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง หรือแนวรับของเขาเองเนี่ย ตรงนี้เนาะ แถวๆนี้อาจจะเป็น แนว ไม่แน่ใจว่าเป็นพวกแท่งเทียนไส้ไส้พวกนี้หรือเปล่า หรือว่า ไอ้ตรงนี้เลยกลุ่มก้อนนี้เป็น เอฟ ที อาร์ ตรงนี้ไปเลยนะ เพราะว่า time frame เล็ก เราสามารถมองเป็น เอฟ ที อาร์ ได้นะ พวกสวิงอันนี้นะครับ ปึ๊บ เอฟ ที อาร์ ตรงนี้เนาะทำให้เขา rebound กลับขึ้นไปประกอบกับอะไร ประกอบกับ อาร์ เอส ไอ เราลองดูสิ อาร์ เอส ไอ เขา ลงมาจิ้มลึก นะครับ จิ้มลึก เขาเป็น อาร์ เอส ไอ oversold ค้างดีด นะครับ แต่เขาดีดขึ้นมาเนี่ย Sto อ่ะมันค้างย่อไง ค้างย่อก็เลยทำให้ขึ้นมาได้แค่นี้ปิด gap ปุ๊บ มันก็เลยทำให้ลง แต่ตอนเนี้ยเขาลงมา Sto เขา oversold ถ้าเขาไม่หลุด low เขาก็ค้างดีดอีกทีหนึ่ง มีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปได้ แต่จะผ่าน high หรือเปล่าไม่รู้ ทีนี้ ถ้าสมมุติ สิบห้า นาทีเนี่ยเขาผ่าน high ที่เขาทำเมื่อเช้านี้ตรง สามสามแปดห้า เนาะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเกิดรูปแบบ คล้ายๆกับเป็น Harmonic Pattern ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่า เวลาจะ ย่อตัวลงเนี่ย อาจจะเป็นรูปแบบ พวก W ครับ อ่า W ยังไงก็คืออาจจะเป็น แบบนี้เนาะ อันนี้ ทำเอาไว้ให้ดูเฉยๆนะ จะเป็นหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> สมมุติว่าเขาไม่หลุด low อ่ะเขาไม่หลุด low มันก็อาจจะ rebound ได้ ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เพราะว่า ถ้ารูปแบบแบบนี้ มันมีโอกาสที่จะเป็นพวก bat pattern ถ้า rebound แค่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เราเราไปไปลองไปดู รูปแบบ พวก harmonic pattern เอานะครับว่า เฮ้ย ถ้าสมมุติว่ามันเบรกไอหัวเนี้ย หัวของ ที่เขาทำ high ไว้เมื่อเช้าเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเป็นรูปแบบ harmonic pattern ได้ แต่ถ้าใครบอกว่ามันไม่น่าจะถึงเอาแบบแค่เป็น เอ บี เท่ากับ ซี ดี เราก็วัด Fibo projection เนาะ แบบนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็น เอ บี เท่ากับ ซี ดี แล้วก็เดี๋ยวลงต่ออ่าแล้วก็วัด หนึ่ง เท่าของเขาอยู่แถว สองพันสี่ร้อยหนึ่งอ่ะก็จะเป็นรูปแบบ projection แบบนี้ เอ บี เท่ากับ ซี ดี อ่ะเอาแค่นี้เนาะแค่แค่หนึ่งเท่าเนาะ เอ บี เท่ากับ ซี ดี ปุ๊บ มันก็จะมาแค่นี้ อ่ะเพื่อนๆลองพิจารณาดูแล้วกันว่าเราชอบแบบไหน เราชอบแค่เขาเขาเป็น เอ บี เท่ากับ ซี ดี แถวนี้มีแนวต้านไหมอ่ะถ้าเราคิดว่าตรงนี้เป็นแนวต้านเราก็ลากแนว supply ไว้ หรือว่า order block ตรงนี้ปุ๊บมา ตรงกับแนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดี นะครับ order block แถวนี้มันราคาเท่าไหร่ <coughs> สาม สาม เก้า เจ็ด ถึง สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ อ่ะ ตรงนี้ ก็สำหรับคนที่มองว่าเป็นแค่ เอ บี เท่ากับ ซี ดี ก็หาโอกาส sell ตรงนี้เนาะแต่ว่าต้องมี เอส แอล เนาะเผื่อเขาเป็น รูปแบบของ อ่า bat pattern ถ้า bat pattern ก็ประมาณ แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แถวๆนี้แหละ แถวๆ แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เราลองดูสิ มันมีแนวอะไรให้เราเห็นบ้างอ่าน่าจะเป็นแนว สาม แท่ง เทียนเนี้ยนะครับ ก็เป็นแนว order block นั่นแหละ เรียกว่าเป็น continuation candle ที่เป็น order block นะครับ หรือเราไปดูใน เอช สี่ ก็น่าจะเห็นนะ เอช สี่ order block อ่าสมมุติเราแปลงเป็น เอช สี่ อ่ามันโห เอช สี่ นี่แท่งเทียนเขาใหญ่มากเลยนะ อ่าอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็น order block ของ เอช สี่ ก็เอาแท่งเขียวนี้ไปเลย แต่ถ้าเราเล่นใน สิบห้า ที เราเอาแค่ สามแท่งเทียนนี้ก็พอถ้ารวมไส้ด้วยก็ตรงนี้เลยนะก็ใกล้ๆ แปดสิบแปดจุดหก นะครับอืมตรงนี้ order block ก็อยู่ที่ สาม สี่ เจ็ด สาม ถึงอ่า สามพันห้าร้อย กลมๆแล้วกันนะครับอ่าก็มี สอง มุมมองให้เราเลือกถ้าเขา rebound แล้วเบรกไอ้ตรง สามสามแปดหก นะครับมันก็มีโอกาสที่จะเป็นได้ทั้ง สอง อย่างนะอืมอ่ะนี้ไปดู ห้า นาทีบ้าง ห้า นาที ใครเล่น ห้า นาทีเนี่ยอาจจะต้องพิจารณานะว่ากรอบราคาเขาเนี่ยอยู่ที่ สามสี่หนึ่งศูนย์ เนี่ยถ้าเขาขึ้นมาแล้วไม่ผ่านอาจจะใช้ไอตัว supply zone ตรงนี้ซึ่งมันค่อนข้างแคบนะแค่ เจ็ด เหรียญเนี่ยเราอาจจะ sell ตรงนี้นะแล้ววาง stop loss ข้างบนก็ก็ก็ได้นะถ้าถ้าเรามองว่าเป็น เอ บี เท่ากับ ซี ดี ดูสิมันอยู่ในโซนนี้พอดีไหมน่าจะอยู่พอดีเนาะผมว่าอ่ะก็มีความเป็นไปได้นะเพราะว่าถ้าเราวัดไอ้ก้านเนี้ยนะครับกับก้านที่กำลังจะขึ้นเนี่ยให้มันเท่ากันเนี่ยมันอยู่แถวๆนี้พอดีเนาะสามสี่ศูนย์หนึ่งก็จะอยู่แถวโซนเนี้ยโซน supply zone ไม่เกินนี้เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูแล้วกันถ้าเขา rebound ขึ้นมาก็อาจจะหาโอกาส sell ใน supply zone ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็วาง stop loss เหนือขึ้นไปอีกเท่าหนึ่งของโซนนี้เนาะ ที พี ที พี เราก็คือเอา อาร์ อาร์ สามต่อหนึ่งก่อนนะนี่เป็น ที พี หนึ่งนะครับ ที พี หนึ่งนะ อาร์ อาร์ สามต่อหนึ่งส่วน ที พี สอง ก็อาจจะเป็นตรงนี้นะ low สามสามหนึ่งสี่นะครับอันนี้เป็น ที พี สอง แต่ว่าถ้ารูปแบบ เอ บี เท่ากับ ซี ดี จริงๆอ่ะเขาวัด หกสิบเอ็ดจุดแปด ของ เอ บี เท่ากับ ซี ดี นะครับอ่าหรือว่าใครจะเอาแบบนี้ก็ได้ หกสิบเอ็ดจุดแปด เปอร์เซ็นต์ ของ เอ บี เท่ากับ ซี ดี คือคือวัดจาก low ไป high เนี่ย หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ ที พี ก็ได้นะมีรูปแบบหลายรูปแบบให้เรา ที พี แล้วแต่เราแหละนะครับว่าเราจะเลือกแบบไหนอ่ะโอเคนี่คือแผนทั้งหมดของวันนี้แต่ว่าถ้าเขาลงต่อเนี่ยก็อืมก็ก็ต้องไปหาดูว่าตรงไหนที่ที่เขาจะเด้งถ้าคนที่มองว่าโอเคมันอาจจะมีการเริ่มพักตัวใน time frame ใหญ่ก็หาโอกาสเด้ง sell ใน time frame รายนาทีส่วนใครคิดว่าเอ้ยมันยังอาจจะขึ้นต่อนะครับขึ้นต่อไปทดสอบใกล้ๆ high เราก็ดูในระดับ time frame ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงที่มันยังมีพวกแนวรับอยู่นะครับอืมโอเควันนี้คงมีประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ